สวัสดีครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์ครับมาแล้วครับวันนี้ ถึงบ้านเจ้าภาพเรียบร้อยแล้วครับ สถานที่ คับแคบ
นี่เด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ เอาฮ้อนแดดเด้นี่กูอยู่เทิง
จัดเต็มตามพื้นที่ครับ วันนี้ ครับ
กูอยู่เทิงฮ้อน
บรรยากาศบ้านงาน มาดูกันครับคืนนี้ฉายเรื่องอะไรกัน นะครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศแบบนี้แล้วนึกถึงตอนเป็นเด็กครับ เห็นแบบนี้เราต้องรีบมาดูครับว่ามีอะไรบ้าง คืนนี้ชม3เรื่องครับมีหนัง จีนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ชมกันค่ำคืนนี้ครับ เจ้าภาพอยากให้ลงตรงนี้ครับให้อยู่หน้าบ้าน ก็เบี่ยงๆลงน่าจะลงได้ประมาณ8เมตรครับ คืนนี้มาชมกันครับจอ8เมตร สับเปลือแน่นอนครับ นะครับค่ำคืนนี้ ครบแล้ววะ เออ เอา มันคือบ่ได้สองแถว อ๋อเจ้าบ่เอาอันนั้น
ตัวนี้มันหัก
อ๋อเออโอเค
ตัวนี้มันหัก
เอาเหล็กค้ำกับโครงหลังคาแค่นั้นก็พอกากบาทแค่นั้นก็พอ เหล็กค้ำเอาแต่อันใหญ่4อันพอแล้วเลย บ่ต้องผูกเชือกเลยมื้อนี้
เลย
แม่น
นะเอาแม่กัน ผูกเชือกกัน หาหมองอาบน้ำดิ
ห่อนแห้ง
น้ำ3 มื้อ
โอ้ยอย่าว่า
หนาว
อย่าว่าเถอะเว้ย ลงตู้ก่อนครับวันนี้ เพราะว่าสถานที่มันแคบรถวิ่งไม่ได้ นะครับขอตั้งตู้ข้างนี้ก่อน
ได้เมด บ้านนี้ง่ายก็ได้ ไปเลย คือแล้ว
คืออะไรเป็นวะ
วันที่หนึ่งไปน้ำกันเด้อ มาหา ด้าน
เราบ่ให้ไปล้อมมันน้ำอ้อมอยู่ได้น่ะ เพราะว่าเราว่ามีบุญเราสิจ้างสับเปลืออยู่แต่ว่า ห้ามไปล้อมแล้ววะ ถ้าบ่ห้ามก่อนนี่ไปแน่นอนแล้ววัดเสาเนี่ย เสียแฮง
ขอไปเลย ครับผมจัด มา มาก็ได้
นี่ไม่ว่าครับ
ไป ไปเลย
จักใบตัวหนึ่ง เอาจากกัน
เสียงแหลมมา
เขียนแล้วจากกันครับ
แหลมหนึ่ง
ไปที่บ้านไหน ที่บ้าน
ฮอดบ่
เลย ข้างวัดบ่
ขึ้นสูงเลย
ขึ้น
ส่งหูให้เราเออ
ขึ้นเลย
ส่งหูให้เรา
ขึ้น
เออ
จัดให้ โอเค ไปเลย
ปัญญาสูง ไม่อาจจะไม่ใช่แต่ว่า แต่คนที่อยู่อาจจะมี
อยู่ไหนอาจจะมีเนาะ
ว่าแต่ผมเอาเรียนมาเรียกว่า
ตาม้อยเราว่าจะเว้าเล่น
เรียนมันมากว่าเนาะดิ
กะอดีตคนบ้านน้ำอ้อมเนาะ
เห็นยังไงไปเห็นเด้อวะ
อดีตคนบ้านน้ำอ้อม
แล้วคุณอยู่หันบ่
เฮ้ย
ก็อยู่ถูกบ้าน
เนี่ยมันอยู่หันบ่
ตาม้อยแล้วก็อยู่ถูกบ้าน เอามันเสมอกันแน่ลูกพี่ตู้
นี่ทุกบ้าน
เขาจะว่าตั้งบ่งามเออ โอเคเอาฮ้อนมาให้เขาบัดนี้
ไปล้อมพาบ้านไหน คนขายตั๋วบ้านนั่นเนาะ
ครับอันทางแล้วอีกหนึ่งใบหนึ่ง
บ่ครับพอแล้วเอาแต่ฮ้อนมา
มันมา
เสียงดังล่ะซ้ำนี่ ลงโครงครับ ตู้ตั้งเสร็จแล้วข้างหนึ่ง ลงโครงกันต่อ เหยียบลงเลย เหยียบลง เออ เออ จับโค้งไว้นะไอ้แจ็คเออมันดิ้น เล่าสิอันนี้ สีน้ำเงินมาข้างหน้าเออ สีน้ำเงินมาข้างหน้า เพราะว่ามันสั่นยาวบ่ซ้ำกัน โว้ยถ้าเราบ่เป็นผู้ซอยเราเห็นแล้วว่ะ มันต้องดันเด้เพราะว่ามันบ่ทันตรง ดึงมาเลยเออดึงมาเมิดมูนั่นแหละ
บ่ได้ดอก
บ่เลี้ยวดอกตำไว้ เบิ่งซกล่ะคือสิบ่เลี้ยวดอก
งาน
คือสิ
มันบ่เคยเป็น
คือสิบ่เลี้ยวดอก เออ ส่งใกล้กับบาทมานี่อย่าฝ่าขามมาอย่าฝ่าขาม เออใส่ใกล้กับบาทก่อน
ไม่ลองไม่รู้
กากบาทดึงลงมาข้างล่าง
ชั้นสองนี่นี่ว่าติ
แง่เขาตรงกลางแง่เขาหู้กลาง แง่เขาหู้มองขาเจ้าไหม ขาเจ้าระว่างขาเจ้านั่นแง่ลงตรงกลาง เออบ่ตำ แง่ลงหู้นั่นเออ แม่นมันดึงสันหนึ่งสันสองเลย มันดึงประคองกันเด้
อย่าลงไปพูด
แง่หูกลางแง่หูกลาง
อย่าลงนี้อย่าลง
เออแง่หูกลางยังวะ
อย่ามาพี่
เออ
แม่นี่
บ่ตะม้อย เอาเร็วๆ เออมันจะดึงประคองสันหนึ่งสันสองเออนั่นว่า ก็บ่ดีแล้วว่าซ้ำนั่น เอาขามมาบัดนี้
บ่สลับ
จับเนี่ยไอ้แจ็คจับไปนะจับโค้งเนี่ยเวลาคนขามเนี่ยเห็นหรอมันสิโงย คนขามมันโงยเลย
ถามมันเป็นไง
บ่เป็นหยังดอกใส่ไป
ขาบก
มันแคบกว่าหนังลานครับ
อืมฮึ
ตัวนี้มัน60เซน หนังลานมัน
เมตร50
120แม่นบ่
150
120เด้อ150บ่ครับเนี่ย มันกว้างกว่าหนังลานมันกว้างกว่า
มันกวงกว่าแท่นลำโพง
ใส่แหวนข้างบนก่อนมันสิยากได ผู้ใส่แหวนนะมันสิยากมันบ่หยังดอก ใส่กากบาทแล้วมันบ่ดิ้นเด้
กินได้น้อยนึงมันตั้งครับ
ประคองแต่เวลาเราขามนะเพราะว่ามันบ่ทันมีเหล็กค้ำ คนน้ำหนักสูงเวลามันกองมันสิมาจังซี่ มันสิกองลงนะเวลาคนขาม ถ้าบ่ขามบ่มีปัญหาดอก มันบ่คือเฮามัดเสือกมัดหยังแล้วเด้ จะสิมีหนังเกิดขึ้นใหม่อยู่บ้านน้ำอ้อมได้บัดนี้ <laughs> แน่นอนเอาขามมาบัดนี้ ไอ้แจ็คดิ้งฟังพี่แล้วขามฟังพุ่นนั่นแหละ ผู้อยู่ข้างล่างต้องเป็นลูกมือผู้อยู่ข้างบนเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์กันเลย เห็นเขาสิขามปั๊บจับโค้งปั๊บเลย ตัวนั้นบ่มี ตะขอเปลี่ยนอันที่ไหนไอ้แจ็ค เราเอาลงมาหลายอยู่นะ ให้มันเคืองปลายนะเด้อลูกพี่ มันเบียงออกไปเอ้ยมันเคืองข้านนะมันคือยังเบียงไป อีกทางหนึ่งอยู่ โอ้เห็นว่ามันเตี่ยกับบ่ผูกเสือกไว้มือนี้ส่งกันเอาเลยเมื่อวานนี้เว้ย แน่นอนว่ามือนี้ เอานอนขวางกันเลยนั่นละ มาตรฐานมาตรฐาน
เลือดมันสั่น
เอาใส่สอบเลยครับใส่สอบเขาคือเขาเลย เล็กหน่อยคือเลิกเรียนเร็วแต่วันหนึ่ง
เดี๋ยวพามึงสายสองจอครับเติมเงินดีเลย
ต้องการหาเรื่องมวลเนาะ หาเรื่องมวลนี่เลยว่ะ
2,000นะครับวันนี้2-3 พันก็ได้อีกแล้วจอหนึ่ง ปล่อยเลย หัวลั่นซ่านเนี่ยสบายเนาะ อันนี้บอก
เออ รถ
ตัดแล้วด้วย ถอดไฟออกด้วยหมดเลย ถอดไฟออกด้วยหมดแรงตัดต้น ครับเริ่มมืดด้วย ถอดสายออกตัวนั่งสายนี่ ต้องไปเริ่มบ่ใครแจ้ง
เครื่องบางยางแพงเนาะ เครื่องบางยางแพงสายซับเปลือห้องไห้เลยแหละ
ภายในโลกมันก็มืดอยู่แล้ว
บ่แม่นในโลก มันควบคุมแสงได้ เขาเรียกว่าควบคุมความมืดได้ แต่เราอยู่บรรยากาศกลางแปลงอย่างที่มันควบคุมความมืดไม่ได้นะ ตั้งแท่นชายครับ พร้อมแล้วตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วครับ
ต้องพี่น้อง
นี่ พอ บ่ต้องติดนะ เอาคุมมา ถึงไม่ผิด มันไปทางฝุ่นทาง อันนี้มันซับได้บ่ ไอ้ ซับได้อยู่ เอานี่มาวางทั้งพี่ วางทั้งพี่แล้วก็เอากองฝุ่นมา กองสุดท้าย เพราะอะไรจากมันบ่ลงถุงหูดอก มันบ่ได้มาตรฐานมันดอกสร้าง มันบ่แม่นถุงหูมันนั่นดอก
ได้บ่หนักไงซื้อ
แล้วก็มาอ้อมโค้ง
อ้อมมันนี่ก็
อ้อมโค้งแล้วก็วนไปข้างหลังเขานาออกนาคือเขา นั่นแหละ
นี่ก็อ้อมโค้ง
อ้อมมา
แล้วก็เว้นหู
เวนหู้ลงมาข้างล่างเลย นั่นแหละให้มันเป็นลายเดียวกันเวลาคนดึงมันดึงไง
ฮะ
มัดเลยตะม้อยเออนั่นแหละ ขึ้นจอแล้วครับ8 เมตรครับ เมิดบ่เสือกนะ อ่ะด้านข้าง ต้องพี่ต้องดึงก่อนเนี่ย พร้อมปะ โอ้โอ้โทษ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  ของมือมันหนึ่งเอ้า เออนั่นแหละสวยงาม เขาคล้องไว้ซื่อๆให้เขาดึงทั้งพุ่นก่อน ทั้งพุ่นมันห่างกว่าทั้งพี่
เน่าทันทีเหมือนตายมาแล้ว3-4 วัน บรรยากาศบ้านเองมันเหมือนเหตุการณ์ตอนนั้นเลย
เป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงครับ
แย้มใช่ไหม เป็นไงบ้างลูก
บทบาทการแสดงของณเดชน์ คุกิมิยะครับ
ง่วงนอนตลอดเลยจ้ะ
ลูกแม่เย็นอาจจะเป็นแค่ไข้ธรรมดา
ถ้าเป็นแค่ไข้ธรรมดาทำไมจ๋าต้องทำหน้าแบบนั้น มีอะไรก็บอกตรงๆ จะได้แก้ทัน
เอางี้ ถ้าเห็นอะไรแปลกๆก็อย่าไปทักแล้วถ้าเจอใครที่ไม่รู้จัก ก็อย่าให้มันเข้าใกล้แล้วกัน ที่หยดครับ เราย้ายบ้านเพราะเจอที่ใหม่ที่ดีกว่า คนหรือผีอะมันก็ไม่ต่างกันนะยะ
ผีตัวเนี้ยมันเก่งนักเรื่องเล่นกับใจคน
ชมบรรยากาศของการชมภาพยนตร์ครับ